สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมที่ดินพร้อม Showroom ติดถนนปทุมธานีสามโคก เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ สาม งาน หกสิบสาม ตารางวา เหมาะทำกิจการหน้าร้านในราคาพิเศษกันนะครับ ที่ตั้ง ถนนปทุมธานีสามโคก ตำบลบางปรอก อำเภอเมืองปทุมธานี ปทุมธานี รายละเอียด ที่ดินติดถนน หน้ากว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร ลึก หนึ่งร้อย เมตร ด้านในกว้าง สี่สิบ เมตร รูปทรงสี่เหลี่ยม แปลงสวย ตำแหน่งใจกลางความเจริญบนถนนรายล้อมด้วย Showroom รถยนต์และรถจักรยานยนต์ อาทิ Showroom ยามาฮ่า โตโยต้า ฟอร์ด เอ็ม จี มิตซูบิชิ ฮอนด้า ซูบารุ นิสสัน Showroom บิ๊กไบค์และ Showroom รถมือสองต่างๆ เป็นต้น ใกล้ศูนย์จำหน่ายยางรถยนต์ชั้นนำได้แก่ Tire Plus และศูนย์จำหน่ายอะไหล่รถยนต์และจักรยานยนต์ต่างๆ ใกล้บิ๊กซี โลตัส ไทยวัสดุปทุมธานี โรงเรียนเทคโนแหลมทอง และศาลากลางจังหวัดปทุมธานี เหมาะมากสำหรับทำธุรกิจประเภท Showroom รถยนต์ รถจักรยานยนต์ เต็นท์รถมือสอง Showroom เฟอร์นิเจอร์ รวมถึงกิจการที่ต้องมีหน้าร้านริมถนน หรือหากลงทุนซื้อเก็บก็เหมาะมากเช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ดินพร้อม Showroom ติดถนนปทุมธานีสามโคกแปลงนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อคุณโม ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สอง สอง สาม ห้า สี่ หรือแอดไลน์ที่ แอท ที เอช property investor